3 วิธีเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ได้อีกครั้งนะคะใครเองที่กำลังตกอยู่ในภาวะที่โอ้ยมืดแปดด้านไม่รู้จะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่อย่างไรดีทำแบบนี้นะคะ วิธีที่1ค่ะคือการตั้งสติค่ะ วันนี้คุณอย่าเพิ่งโอ้โหกระสับกระส่ายไส้เคลื่อนนะคะเครียดมากเลยกับภาวะที่มันเป็นอยู่ ให้คุณตั้งสติก่อนและคิดไปเลยนะคะว่าเฮ้ยทุกปัญหาแม่งมีทางออก สิ่งที่เราเจอมันมีทางออกอยู่เสมออยู่ที่ว่าเราจะนั่งกุ้มหรือเราจะไปหาทางออกนะคะดังนั้นวันนี้ตั้งสติก่อนนะคะว่าทุกอย่างมันมีทางออกเสมอใจเย็นๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่มันเริ่มจากที่เรามีสตินี่แหละ สิ่งที่2ค่ะ วันนี้คุณไปดูเลยว่าวันนี้ความล้มเหลวที่ผ่านมาเราได้เดินตามคนสำเร็จ 100% จริงหรือเปล่า หรือเราทำมันไปอย่างนั้น ถ้าวันนี้คำตอบคือเราไม่ได้เดินตามคนสำเร็จเราทำมันไปอย่างนั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราอาจจะยังไม่สำเร็จนะคะเลยเริ่มต้นแล้วมันก็เลยผิดพลาดนะคะ เดินวนไปวนมาหาทางออกได้ไม่เจอสักทีนะแต่ถ้าเป็นวิธีที่ครูบอกว่าเราเดินตามคนสำเร็จแล้วเรายังไม่สำเร็จลองถามตัวเองสิคะว่าเรามีความคิดและการลงมือทำเหมือนเขาหรือเปล่า ดังนั้นถ้าเรายังไม่เหมือนก็ไปทำให้เหมือนนะคะคิดเหมือนพูดเหมือนทำเหมือนผลลัพธ์เหมือนแน่นอนค่ะ วิธีที่3นะคะเทคนิคที่3นี้สำหรับใครก็ตามที่อยากเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ที่เราจะต้องมีเลย คือการทำทันทีค่ะทำทันทีในที่นี้ปกติเราจะคิดมากใช่ไหมคะกว่าจะทำนู่นทำนี่ได้โอ้ต้องรอ perfect ก่อนคำว่า perfect ไม่มีอยู่จริงนะสำหรับครูสิตาในวันที่ครูติดลบ10 ล้านนะคะเหลือเงินติดตัว 20 บาทเท่านั้นเนี่ยครูไม่ได้มีเวลามากพอที่จะนั่งต้องรอ perfect ก่อนนะคะครูทำมันทันทีนะคะ คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้โคตรๆเลย เวลาเราเรียนรู้กับคนสำเร็จเขาบอกให้ทำอะไรซ้ายซ้ายขวาขวาทำเลยค่ะ ชีวิตเปลี่ยน ลองทำดูค่ะ หยุดคิดมากเรื่องลบๆสักพักหนึ่งแล้วลองมาคิดมากด้านบวกๆเพื่อจะสร้างชีวิตใหม่ด้วยกันกับครูสิตาค่ะ ใครมาใหม่อยากจะเปลี่ยนชีวิตครูเองเป็นคนหนึ่งที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว 20 บาท มารวยมารอดมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ความเชื่อมันกำลังกำหนดอนาคตใหม่ให้กับเราอยากรู้ทำอย่างไรขอคลิปฟรีได้ที่ www.teachersita.com นะคะมหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งของครูสิตา ติดตามสดๆได้ที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ TikTok @teachersita ค่ะ YouTube ครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตชอบช่องไหนติดตามช่องนั้นจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ